ใช่ปะ
อ้าวเขาสิ
ให้ให้มันคำซีซีมบ้างฮะมันบ่กินแต่ของแบบนี้
มันได้นะ
ซีเมืองให้ซี
มันกินแต่ของมันกินแต่ของแปลกๆ
ไปกินแต่พวกอาหารดิบ
พวก พี่ปอบพี่โพงมาสิ
พอดีกินอยู่ในวันเผือกบ่แซ่บ
บ่ แสดงว่าบ่หวานได้เบิ่งฮะ
พอดีกินข้าวหมักข้างในก่อน
ได้อยู่
อยากสมได้
แม่
หาสิมักเท่าเก่าแล้ว
ได้
อยากสมนั่นยัง
พระยังสิเรา
เนาะ
ไปโพด
ไปเสือพอ
ไปนี่แหละ
ไข่เดียวกับมัน
ตบแล้วพาไก่ที่ห่อยังตบก็ได้ ตบตบ
ได้ครับ
บ่บ่
กำนี่กำนี่กำนี่กำกำเออ
ตบ
มันสิรอดบ่
ปล่อยไปเขาบอกให้กำจะกำเด้อ เขาบอกให้กำจะกำเขาบอกให้ป้าจะป้าเด้อ
บาต้องแบบซุปเปอร์ขี่ม่วนเดียวเนาะ
กำ กำ เออป้าป้าไปเลย ป้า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 
Hi everyone, everything sick about today tonight เนาะก็สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็วัน เสาร์เนาะทุกคนเนาะ ฮ้านเจขาวก็ขายเครื่องคือเก่าหั่นแหละแต่มื้อนี้ก็สิมีภารกิจน้อยหนึ่งสิไปซอยคำสีกับน้องหน่อยดำนาอยู่บ้านพีนเนาะทุกคนเนาะแต่เจขาวก็ตื่นสายน้อยหนึ่งหั่นแหละว่าเพิ่นสิยังจะอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าเพิ่นออกไปนาแล้วเนาะตอนนี้เจ๊ขาวก็เดินทางไปคนเดียวเนาะทุกคนนะไปเบิ่งว่าเจ๊ขาวสิดำนาเก่งส่ำใด ที่สำคัญก็คือว่าแหละเพราะว่ารับปากเพิ่นมาหลายมื้อหลายวันหั้นนะตอนคำสีมาเออสิไปดำซอยดอกจากมื้อสองมื้อนะแต่เจ๊ขาวก็ ก็ต้องไปแหละเพราะว่าเฮาใหญ่แล้วเฮารับปากเขาก็ต้องไปนะไปเบิ่ง เจ๊ขาวกับน้องหน่อยหรือคำสีไผสิดำนาเก่งกว่ากัน ที่สำคัญกะ มันนี่กะเพราะว่าน้องสาวยังอยู่ห้านอยู่น้องสาวก็เฝ้าห้านมื้ออื่นน้องสาวบ่อยู่มื้ออื่นอาจสิบ่ได้มาซอยเพิ่นอาจสิมื้อฮื้อหรือมื้อใดแหละเพราะว่าน้องสาวมื้ออื่นน้องสาวไปหมุกเลยเนาะทุกคนนะตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วตอนนี้ออกเดินทางมาได้เกือบครึ่งทางแล้วปะ ไปนำกันทุกคน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิยังสิอยู่เฮือนหรือบ่นะหรือว่าเจ้ขาวต้องต้องเดินผู้เดียวไปนาเพิ่นแต่เจ้ขาวก็จำได้เลยนาเพิ่นเป็นจังใดเนี่ยจากบ้านเจ้ขาวไปนี่ก็ประมาณสามกิโล ตอนนี้ก็ฮอดทางเข้าบ้านคำศรีแล้วทางเข้าไปซอย ทางก็สิเป็นทางดินแดงแหละทุกคนเพราะว่าเจ้ขาวรู้สึกว่าเคยรีวิวหรือยังบ่เคยรีวิวนะทางไปบ้านคำศรีนี่ถนนหนทางก็แบบนี้แหละคลุกคลุกคลิกนิดนึง เขาเออบ่น้อยนึงแล้วก็หลายเติบนะ นี่ เข้าไปนี่ก็ประมาณกิโลหนึ่งแหละทุกคน ก็สิไปทางใดเนาะมันจังสังสีบ่ล่มนะเพราะว่าปีกายมาแล้วมันเป็นขุมหนาหลายนะปีนี้ฮะเขาจะถมทางมันก็ใครแน่นี่คือแบบนี้ ใกล้สิฮอดบ้านเพิ่นแล้วสิมีคนอยู่เฮือนบ่ยันออกหน้าหมดแล้วพอเจ้ขาวมาสายเลย สิมีไผอยู่หรือบ่ ทางก็ดีขึ้นหลายบอกคือปีกายปีกายเนี่ยป๊าด ลมสารพัดลมทาง โอ้ยอย่าสงสัยออกหมดแล้วเนี่ยบ่มีใครอยู่เฮือน แล้วแล้วก็ฮอดบ้านคำศรีแหละทุกคนถามเขาก่อนบ่มี อ้าวเขาจะออกหน้าหมดแล้วบ่สัว บ่ อยู่ซ้ายเอ๊ะ เปิดประตูเน่ป้าที่เธอสบายดีบ่ออกบ่
ฮะเอาลาน
เออ สบายดี เสียก็ลืมเสีย
สบายดีนะแม่ลูก
เสียก็อา
อาแมนดา
อาแมนดาจันเจนเซนนะ
เสี่ยวหน้าบ่
แน่น ย่างไปพูดดิเออก็จังนั้นแหละสิย่างออกผู้เดียวก็ได้
ฮักก็ออกเดี๋ยวนี้ ใครหลุดจ้ะ
นี่
อ๋อ
สิขี่รถจักรไปป้าต้องมาพอดีหัวเฟิงนะมันอแมนดานะอแมนดา ไม่ได้ลงขายเครื่องใช่ปะ
สบายดีนะอันนี้สบายดี
บะ
บ่เด็กเอาลาน
อืมก็ดีเลยมีลูกไผ่มาซอยดำนะ <laughs>
ดี
เสียงหัวแบบหัว้แซ่บๆนะ
ดีแล ว
<laughs> เดี๋ยว
หักก็ออกนี่สุเพิ่นกะ
โอเคโอเคกันไปจังไรสิย่างออก
อืม
ไปเลยเด้อไปน้ำข่อยปะไปปะข่อยซุ่มไป ไปปะ
เงียนสกงอกอย่าแมนดาก็ได้
ตอนนี้ก็มีอ่างออกไปนะทุกคนนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กสิไกลหน่อยหนึ่งจะเพิ่นดำจักคน ตึบตึบตึบโอ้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 ยล้ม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 หมื่นเถอะเด้ เกือบล้มเกือบล้มเกือบไงล่ะ ใส่เกิบมันมา เพราะว่าก่อนลงก่อนไปดำก็ต้องถอดเกิบนะทุกคน กางามงามทุกคน ครับว่าเป็นกาหน้าเบาสีเด้อทุกคนกาบ กาผู้อื่น เพราะว่าเจ๊ขาวย่างผ่าหน้าเขาจะมาเด้ ฉันจะไปทั้งพูดมาผัดไกลเด้อ ห่วยนี่ก็ฮอดหน้าคำสีเลยนะทุกคน เดินทางมาคนเดียว สีดำได้จักหมัดสีดำได้จักไห้นะทุกคนย่างมันก็เมื่อยเลยขนาดยังไม่ดำ เพราะว่าจากเคลื่อนคำสีมันนี่ก็เกือบกิโลคนนะทุกคน ใช้ว่าสองสามร้อยเพราะว่ามันทางคดเคี้ยวเด้เบิ่งฮะ ถ้าเอารถมาก็ไปบ่ได้ต้องย่างอย่างเดียวรถจักรก็ขี่ยากเจ๊ขาวขี่บ่ได้เลยแหละ นี่ ตาหอดแล้วโอ้โอ้ ร้านเพิ่นก็เปิ้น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 สมัครขี่เนาะ อ่ะเขาลงดำแล้ว ไป อ่ะยังไม่ลงดำ เอา
งานกับจักโมงเลยสอง
บอกลงดำกับคำพวก ถ้าดอกกระเดียนั่นนี่มาหอดแล้ว โอ้ยฮอด ไม่ยังคือลงสายแท้ ยังจักให้ ปลาน้องบัวกับโบมีแล้ว ไม่ใช่มักบัว บูมีซ้ำหอยบันไดหอยฮะ ดำสามคนเนี่ย บะ บัดพูดนะบ่ได้ดำซอมันยังเกาะน้าสาวฮะโอ้ยเมื่อย
<coughs> บ่แล้วก็เฮ็ดหน้าแล้วเด้
ตายนำมาเป็นสาวดำนา
ดาวว่าได้นี่ สบายดีเด้อสีเจ๊ขาววันนี้เจ๊ขาวเพิ่นมาซอยเนาะ
ตาย จักสิได้จักหายกันเมื่อยก่อนย่างมาเนี่ย
เมื่อยบ่ <coughs> มาจ่อค่ะ
ตาย
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
มึงก็ดำนาเป็นใช่ไหมสิ
โอ้เจ๊ข้าววันนี้
โอ้ย
มอบให้เราจากสิบหมัดก็พอ
สิมัดก็ดี
เบิดกล้าสิบหมัดจะเมื่อรถ
ว่า เอาอันนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ทอด ทอดหัวใจ เจียวกินกับมันโอ้ยเมื่อย บักโมออกเลยนักบักโมแหละ
โอเคโอเคจะหน่อย
อ้าถือว่างอฝากอีก
อืมนี่ก็ของฝาก
เน่น ก็หิวมาก ฮะ
นั่งก่อนใจนะ
นี่ก็ซ่อมอยู่มันฝาก
มึงอย่าว่าแน่นานบ่ได้แม่นนั่นอุดหนุนแบบบ้าน
ว้านี่นะก็เท้านะก็ซ่อมเลย
นี่นะออกได้นี่
อุดหนุนบ้านไกลเรือนเคียง
ป้าเจ๊ขาวจะได้กับขอบมุกขอบใจเด้ออยู่นะอันอยู่นะ
มันสิหวานอยู่บ่เนี่ย
บุญนำคำสู้เด้อเด้อ
อุยตายแหละ ตาบักทหารกูนึกว่าผู้เฒ่านะ บ่กูนึกว่าผู้เฒ่า
นอน
อยู่ใจกับเห็นกันเนาะเจ๊ขาวอยู่
เมื่อยแห้ง
อืม
ปากเสกก็มาหากันอยู่นี่ก็มาหากัน สิปาดมะม่วงให้
เตรียมตัวนะนี่
เตรียมตัวเลย
กินเด้อ
สิกินโง่ก่อน คือว่ากินอันนั้นอันยังกินหัวใจฮะ
เออกิน
เออ
อันซื้อสิต้มอันนั้นบอลหรือต้มเนี่ยอันได้กูซื้อให้ดิ
ต้ม ข้าวต้มเนี่ยนะ
ใช้เลยตอน
อันเด้ในตุกฮะ
ดี
เออ
แต่มันบอกว่าอุดหนุนกูก็เลยซื้อมาให้
ก็
เอาไว้ก่อน
ทิ้งไว้ตะแลงไปเถอะ
ทุกคนลูซี่ลูซี่
ดูอย่างกะกะจะใครก็เฮินบักบักวิกเนี่ยบักน้ำหลังแดงหมดได้เขาจะปาดมือนะเขาว่า
ป๊าดบอกแดงๆหนึ่ง
กระสมราคามันอยู่ <laughs> กระสมราคา
เอาใส่อันนั้นเนี่ยที่กลาง
เอาเมื่อให้แม่เมื่อครึ่งหนึ่งเห็นดิมันกินบ่หมด
บอปนไว้ซื้อ
เต็มอยู่ น้ำก้อนเต็มอยู่
มันบ่ มันบ่ได้ดอกเอาว่างเลยนี่ก็ได้เอาธงยางมัดฮะ
เดี๋ยวทงเป๊ปซี่
แล้วธงแป๊บซี่มัดใส่คันกินบ่หมดเมื่อให้ เจ็บพูด คือบ่เชื่อเรียมันด่ามานำกูเจอเพิ่นอยู่เฮือนกระ
คนนั้นเห็นนะเนาะ
มันทางมันเปื้อน
ดอกกระเดี้ย ดังมันแมบแมบนะ ดังแมบแห้งหวานซะบ่
อ้าวก็สิ
ให้ให้มันคำซีซีมบังฮะมันบ่กินแต่ของแบบนี้
ฮะ
มันได้นะ
ซีเมืองให้ซีม
มันกินแต่ของมันกินแต่ของแปลกๆ
ไปกินแต่พวกอาหารดิบ
พวก พี่ปอบพี่โพงมาสิ
พอดีกินอยู่ในวันเผือกบ่แซ่บ
บ่ แสดงว่าบ่หวานได้เบิ่งฮะ
อืม พอดีกินขมักกันแน่ก่อน
ได้อยู่
อยากสมได้
แม่
ได้ห้าสิบมัดเท่าเก่าแล้ว
ได้
อยากสมได้หนึ่ง
พระยังสิเรา
พอ
ไปพอด
ไปเสือพร
ไปนี่แหละ
กินหมกม่วงเลย
ไข่เดียวกับมันจ้ะ เนี่ย
นำหน้าแล้วเจ๊ค้าขอสิครับรถอันนั้นก็
อืม ขับรถเนี่ยขับรถไทย
ไทย
อันนี้ไทยเองก็ได้ไทยเป็นอยู่ แต่เขาคือขี่รถจักรแหละ เจ้าในไทยให้เบิ่ง
กำเลี้ยวจะมันวีลงไหน้าอ้าย
<laughs>
เบิดเลย
นี่ออกข่าวอมรินทร์ทีวีเลย
อมรินทร์ทีวี
คือมี
ยูทูบเบอร์
รถไทยแก่เลย
ยูทูบเบอร์กะโหลกกะลาแบบสิ
คือมีกระเทยแก่ท่านหนึ่งนะฮะคุณจิตดี
เออ
กล้าเนาะ กล้า
ไปไถนา
อืม
โดนรถไถขวิด
ตายคาจี้
ไม่ได้ตายจ้า
อย่างอนาถ คำสีรอดปาฏิหาริย์
บอบอ บอบอนับมานา เอาไปส่งโรงพยาบาลท่าน
ท่านก็เลยจะเป็นกันให้เถ่าเก่า
อืม
กำลังจะเข้าห้องไอซียูใจขาดกระทันหันบ่
ป้าสุดผลผลมาดำหน้าป้า
เป็นแม่แข่งิ
เล ศ คุณนะ
มุสหอบแพ้กระดอกกระเดี่ย
ลงเรือแดด
มาแดดดอกปะ
ไป
พระค้าคืออ่างขอยนะ
คืออย่าง อืม
มึงเบิ่งฟ้ามันอยู่ไสดอกฟ้ามันทำ
จอก
อืมอืม
บัดจอกได้บ่มีบ่
กินน้ำกันก็ได้
บ่เอานี่กินนี่เพื่อจะกิน
ก็ซื้อไปปะ อืมใส่กระตาจาน
ไป ไป
ป้าขอยซื้อให้ดอก
มาสิถือก็ได้
ฮะ
บอกมาจากอันนั้น สิเมามอยซอยแปดไปในหนึ่งไป
ป้าป้า
สิได้จักให้ไปเบิ่งกันเนาะทุกคน
ได้ให้เยอะก็พอแล้วมั้ย
บ่ เอามาสั่งภาพซื่อๆดอกประเทศยังดอก ปะไปทางใด
เอายังไปแล้วเออ
ผู้ บอลเท้าเกี่ยวผู้
เจ๊ค่ะ ถ้าถ่ายหูเนาะ
ฮะ ในไซหอยบอลได้มีหอยนะ บอลนี่ บอลนี่นะทุกคนพอเจ๊ขาวกับมายังก็ ก็ บอมามามาเอาหมกบัวดิ
เกี่ยวเขา
ขาบาดขาแพงกันย้อนนั่นน้องให้นี่แหละ
เออจะลกเอาหมกบัว เออคุก
โอ้ยมันบ่มีแดดดอกอันนี้ห่อก็ได้ปะ เจ้าของนา
บรรยากาศห้องนาทุกคน
บอกคิดว่าจะได้มาดำนา
เออ ทางแดงข่อยเลย เจ้าค่ะจะเคยดำอยู่วะ
อันนี้ก็ได้ บอก
บ่คือคือกันจ้ะ
หักกะขาวว่าดำเป็นดำเป็นบ่ดำเป็นหักขาวว่าเคยดำบ่เคยดำนามานี่ตั้งแต่เกิดมานี่บ่แม่นอันนั้นฮอดบ่หาให้
หากก็ได้อยู่ จำบ่
เพราะว่าเคยเฮ็ดอยู่หักไม่แต่
เขาเคยเห็นแต่ไปเห็นบางแม่ข่อยแล้วดำแต่ว่าเขาก็ดำเป็นหาแต่บ่เคยไปดำ
เคยเคยเฮ็ดแต่ เฮาเฮ็ดนาแต่เฮาเฮามีแต่จ้างคนอื่นเออ
จ้างเขาดำเนาะ
เฮามีแต่ไปเบิ่งไปหยังนะ ก็บ่ได้ดำแม่แต่เกิดยังน้อยแม่เพิ่นมีแต่ให้เฮ็ดกินเอาน้องมาสินะ
แม่น
ก็เลยแบบกำลังสิลงดำผัดไทยขึ้นมาอีกแล้ว
แต่ว่ามันบ่แดดเนาะ
ให้หน้าสองอันน่ะสิขวดใส่กันเนาะให้นี้น้อยนะ
เมื่อคืนนี่โอ้มาบ้านดำอยู่แล้วล่ะ
ไม่ใส่บ่ถ้าไปนะบ่
ยังจะเบื่อนี่ต้นใหญ่นี่ ก็บง
มัดเท่าใด
ต้องมาหาพาด
โอเคจ้างกู
ได้ผู้จ่ายกะ
เออ ผู้จ่ายอยู่พุ่นนะวะ
มาสิถ่ายลอกโลกเบิ่งค่ะ
เบิ้งเบิ้งสิลองลกให้เบิ้งจังไหนสิว่าคีโม
แต่บัวซนดินอีกแล้วล่ะ
เออ
จกได้แต่
เป็นอย่าง ลองลกสักน้อยหนึ่งนะเห็ดพอคือใส่ไทยลกบ่เป็นดอกฮะ
พี่ลกตัวเถิงพี่
บ่ลกตัวนี้ก็ได้มีคนนึง ไม่ใส่ดำนะให้ได้คาดเลย
ยังบ่ทันได้ไทย
ยังไม่ได้ไทยไม่ได้คาด
เออขาเดียว
ป้าตอนนึกว่าเขาจะไทยคาดแล้ว
โอ้ยเบื่อหักทำลง
ขากาเด้
กล้าเออกล้าลกแต่ละมือ
ลกหยาคือเก่าบ่เอเตีย
จะมายันโลกบ่
ฮะ
ฮะ
ตัวนี้ตัวเก่ามันบ่บ้านแต่ว่า
มันคืออะไรขี้ต้มแถวใบเตี้ย
โลกนี้
ฮะแหละ
มันสิโตมันโลกยาก
ฮะมัน ลกแล้วมันก็ขาดหมดเลยแบบนี้ฮะ
เออมันโลกยากใครก็บ่อยากโลกนี่เห็นบ่มีแต่ข่อยผู้เดียวนี่
ฮะ ฮะ ลกไม่ไปขาดหมดลกบุเป็นขาดหมดได้นี่ฮะ
นี่จะมาโลกมองข่อยนี่มะ
ไหม อันนี้ขาดแท้ๆกูลกมาเถอะ
อัน มันยาก
กูให้ดึงแบบดึงแบบว่านะเออได้อยู่อันนี้ฮะ
แต่ว่ามันอยากหนาเนาะ
อืม
วู้
นี่นี่ ให้ให้หัวเต้ใส่มานิลา
เตะกินลมด้วยกันเลย ได้อยู่
บ่ได้แบบนี้ฮะ บ่ได้เดี๋ยว
ขาดำรถเจ้าค่ะ
ถ้าดำแบบสิ
มันลกยากเขายังบ่ลก
มันลกยากแบบนี้ฮะ
เออ
บ่ไผกระปบมีแต่ข่อยผู้เดียวโลกกาน้ำ
พูด ลกบ้างคิดดินขึ้นนะ
เขาลกมาบ้านแบบนี้แต่ซ่องเทือเขาเศร้าซะ
นี่
ไปก็โลกบ่ได้
ขี้ตมมันได้มันแบบว่าหากมันเลิกค่ะดิเจ๊ขาว
มันเป็นน้ำขี้ต้ม
สิต้มลาย
โอ้บดกดอกไปสิบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เขามักแบบลกแบบไม่ไหวนะ มันต้องค่อยๆเอา
มันเนาะมันมีแต่ก้ากระโปดสูใส่ปุ๋ย
ได้ลองไปลกเบิ่งกาแมนิตี้เราของเราลกม้วนม้วน
โมแมนอันนี้สู้ใส่ปุ๋ย
ใส่
เออใส่แล้ว
เออพ่อบอกไปลองลกดู
บ่ ทำไมนิตี้กันลิ้นอยู่ฮะ
เออ
เอาเขาก็มีนาของเขาสวย
แล้วก็เหตุคือกัน
แม่เราลกอยู่ฮะการเราม้วนลองไปเบิ่งเลย
บ่ นี่
ถาลามเอานั่นเจ้าค่ะเนาะ
ผ้าดำเอา
โอ้ยใครเนี่ยบ่แดดเดี๋ยวเตี้ย
อ่ะ ลกให้ไม่ได้สักให้หนึ่งอันบ่แมนมัดหนึ่งก็พอแหละอ่ะ
โอ้ยปนมัดเท่าใดวะ เดียวนะ
มัดเดียวก็พอแหละเดี๋ยวสองร้อยห้าสิบ สองพันห้า
สองมัดหาพันยังบ่
เออแต่สองพันห้า
มัดหนึ่งอะเนาะ
เออ จ่ายมาจ่ายมา
ตรวจเลย
บัตรอีน่ะไปใส่
ดี
เออ
อยู่ไทย
เอาไปไทยเลย
แม่น
ไปมือใด
โอ้ยสี่ห้าเดือนแล้ว
เออบ้ามันมาตอนนั้นเด
มาก็ไปเลยเด้
มันเห็นเรียกบัตรเก้าฮะ
เออ
ว่าทุกคนบ่ได้ดอกยอมดำดีกว่านี่
ขานะ
เพราะว่ามันลกยาก
ผ้าดำดีกว่ามัดก่อนนี่ได้มัดหนึ่งสำนี่แหละ เขาหัดใจพันหนึ่งมัดหนึ่ง
นี่ใส่กับตัวนี้เป็นยังนี่
โอ้ยบ่ฮอนมัด คนสิโลให้มันฮอนมัด
นี่ ได้ได้มัดหนึ่ง
โอ้
เอาแบบมานิลา มัดจำได้ครับว่าเดี๋ยวให้เป็นมัดมันก็ต้องเป็นมัดนี่ดิก็ได้ได้มัดหนึ่ง
เออนั่นแหละว่าหน่อยใหญ่ก็ยาก
อ้าว ได้อยู่
ได้อยู่ปะ
เด้อไอซีละสีไทยปะ
ที่ไทยปะ
<coughs> ไปเบิ่งเนาะ นะคะก็จะสีลงดำ
นึกว่าคาดนี่ยังเรียบร้อยหมดเลยได้
โอ้ยตายลง
ว่าสิ คุณนึกว่าชุกคาดทุกยังเรียบร้อยเลยนะ
เจ๊ขาวเจ๊ขาว
ฮะ
หาบุ๋ง
ฮะ
หาจับบุ๋งไปใส่สีละยานยาน เนี่ยมึงบุ๋งเหมือน เห็นบ่ เออเอาไปใช้แล้วกัน
เออมึงดาวต้องเอาใส่อะไรใหม่วะ เอออันขาดเลย ฮะกูเอามีของมาให้มึง
<laughs> บงแล้วไอ้สิ
มันบ่ยากอีหลี
เอาฮะล่ะคือบ่เอาให้ให้เทิงก่อนไอ้สิ
มึง มึงก็เป็นเนาะ ได้เขาบอกสามให้เหมือนเจ้าอะ
ได้นะ โอ้ตอนนี้บอซี่เพิ่นกำลังสิไถบ่เพิ่นไถบ่
ไถก่อน
ไถก่อนจะขาดเนาะ
ก็พลาดอันนี้ใส่ตัวอันพลาดฮะ
เด้
ฮะ ไทยก็พลาดอันเดียวกันสวัสดี
หนาอยู่บ่
ไทยกับไทย
มันได้ใส่ตัวพลาด
ใช้ซ้อนคนนี้ติสิ
จากน้อยให้มันเปิดนั่นก่อน ให้มันเปิดอ่ะ ดูนะ
หากันไทยมาเลย
มันได้สร้างภาพปะ มันคือมืดมืดวะ
บ่มันเป็นน้ำ อันนี้
ฟิล์ม
อืม
เออนี่เดตัวคาดเก็บขึ้นมาก่อนน้อยๆย่อได้ปะมาย่อบ่ได้ นักเติบเลยนี่ฮะ
อืม ไปบอซีเจ้า
โอ้ย
ถือเนาะ
โอ้ยใส่เลขยังไม่ได้
ตาดีดปลาขึ้นเนาะ
เออ เอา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 
เออกระไดของเราอยู่เด้
มันคือไทยเนี่ย
ข้าวจะเบิดเลย
ฮะ
ข้าวจะเบิดเลย
บ่แปลงหน้ามาใส่ก่อนบ่
ได้อยู่ เอามาสิ
ใช้ตัวนี้โอ้เราจะใช้ตัวนี้
เออ
จำตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ใหญ่อยู่
คำสีคำสีสอนน้องหน่อย สอนน้องหน่อยครับ บริเวณอ่าไทยนานะครับรถไทยนา หรือว่าไทยนาอะไร
โอ้ย
หมุนมาเลยหมุนแบบว่าอันนั้นมาเลยหมุนมาโลดเออ
อ้าวจะมาทอดอย่างมุนเลย
โอ้ยไป
เอาไปไปไป
อาหมุนอาบแมนอย่าพาตรงก่อนตรงก่อน
ยก
ยกยกขึ้นยกขึ้น
ยกยกยก
อะไรนะคะ
ยกขึ้น
ยก
ไว้
พอแล้วพอแล้ว มันหนักมันหนักมันหนัก
ยาวแล้ววะ
เออ
เลย
ฮะ
เบิร์กสิพอ
ยังมาที่เรา
ร้อนเป็นอะไรแบบนี้มันอยู่ท่าแท้ มันจะเห็นเอามันจะอยู่นะ
ตบแล้วพาไก่ที่ห่อยังตบก็ได้
ฮะ
ตบตบ
รถปะ
ได้ครับพอ
บ่บ่
กำไปกำไปกำนี่กำกำเออ
ทำ
มันสิรอดบ่
เออ ปล่อยไปคอยบอกให้กำจะกำเด้อ เขาบอกให้กำเลยกำเขาบอกให้ป้าเลยป้าเด้อ
บาต้องแบบซุปเปอร์ขี่ม่วนคนเดียวเนาะ
กำ กำ เออป้าป้าไปเลย
โอ้
เออพอพอป้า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 
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
มันหนักเป็นบ่ล่ะ มันแบบ
เขาบอกเคย
แม่นมันคือจังแบบ
ใครเขาเคยมันก็จะได้อยู่
เขาทันสิ้นเด้
คือคำซีมันเป็นแล้วนะ เมื่อยเนาะ
เมื่อยยังล่ะ
เอาอะไรปะ
ป้าไปถาแล้วอยู่ผม
ไปถ่ายแล้วอยู่โฮมก่อน เมื่อย ฮะ โอ้ยเมื่อย ท่านในขั้นใจผุดผุดผุดแล้วคันนี้จะไปเห็ดคือข้าเจ้านะทุกคน
ครับเป็นอยู่รถไทยเคยไทยอยู่
กูเคยอยู่ แต่กูไม่ได้เห็ดมันละไม่ พักผ่อนกันทุกคน สงสัยให้ไปเห็ดหน้าบ่ได้อะไรเจ๊ขาวฮะ แต่กสิมาซอยหน่อยหนึ่ง ไอ้ฮอน
ดีกดแหละ
ได้อยู่ได้อยู่ มันนั่นเนี่ยนะ ลกก้าถ่าแป๊บหนึ่งเพราะว่าล่อเขาเจ้าอันยังเกาะ ล่อเขาเจ้า
ขาด
คาดหน้าไทยหน้าก่อนเพราะว่ามื้อนี้เบิ่งกับประมาณสองสามไห่เท่านั้นแหละ มื้ออีกสามไห่มื้ออีกสามไห่กันแล้วเลยนะ
แม่น
ทั้งหมดบ่เตี้ยจักเมื่อสู้ลกไหม มาซอยหักมาซอยเห็ดกาเขาโปดเห็ดปูเป็นแล้วมาเขาสิไล่เนื้อเมื่อแล้วกันแบบนี้นะทุกคนนะลกไปเรื่อยๆนะ
โอ้ท่าตี
หาเตนี่ไปจะว่าถึงนะ นะทุกคนคลิปนี้มันจะยาวนะ รอเขาเจ้าดำหน้าแล้วก็ติดตามเบิ่งว่าเจ๊ขาวสีดำได้จักไห่จัก จักหมัดนะสีดำเป็นจังไรนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อที่สำคัญก็ฝากสืบไปอุดหนุนปิ้งไก่เจ๊ขาวอยู่ห้านเนี่ยนะ <laughs> เนาะมื้อนี้กันนี้ปิ้งไก่มาเพราะน้องสาวอยู่เด้เพราะมื้ออื่นน้องสาวบ่อยู่ น้องสาวสิไปหมกเพิ่นสิไปวัดเด้บ๊ายบายสบายดี